เดี๋ยวโทรหากันนะ ชุมชนแข็งแรงสมิติเวชพร้อมแล้วนะคะ
วันนี้มาก็ประทับใจหลายอย่าง การมาครั้งนี้ของเราเนี่ยต้องการที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดี
อกซ้ายอกขวาดึงขึ้นขยับขยับไป
อสมค่ะ
บ้านนี้มีรัก
ดีใจแล้วก็อบอุ่นนะคะที่ลุงจวงเขาต้อนรับเราอย่างดีอะค่ะ
มีจิ้งหรีดแล้วก็มีเอ่อมีเป็ด
การเลี้ยงกบ
ก็พี่เขาก็พาไปดูว่าเราจะได้พักที่ไหน
เราจะไปให้อาหารจิ้งหรีดกัน
ใช่
แล้ว
สนใจจะมาทอดจิ้งหรีดด้วยไหมคะ หอมไหมคะ หอมไหม
พี่ลองดูตัวนี้สิคะ
โอ้นี่ทองดำหรือทองโอ๊ย
มันต้องใส่เครื่องแกงสิคะคั่วกลิ้ง
พี่ว่าไม่อร่อยแน่เลยวะ พี่เอาแบบเอาแบบธรรมชาติเลยใช่ไหมล้างแล้ว
ล้างมือยังไงครับเรียนมาแล้ว
แม่ไปไหนอ่ะแม่ไปเอาน้ำมา ตอนนี้เรากำลังจะไปลงจิ้งหรีดนะไปให้อาหารตอนเช้าแต่ก่อนจะให้อาหารเราจะต้องล้างมือ อ้อมไปบนหูบน แล้วก็ผูก มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
กลัวเขาจะมาเจอแล้วโอ้ยแหวอะไรประมาณนี้เขารับสภาพได้นี่คือผมภูมิใจที่สุด
เขาก็สอนเราในเรื่องว่าเนี่ยมันจะต้องมีการป้องกันใส่หน้ากากนะล้างมือเวลาก่อนเข้าไปเวลาออกมานะฝุ่นละอองอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะ
ก็ขับรถโดยสาร
ชวนเขาหรือเขาขอ
เขาขอไปเขาขอไปเอง
ตอนแรกก็คิดว่าเออมันจะอึดอัดไหมอะไรไหมแต่จริงๆแล้วไม่เครียดไม่อึดอัด รู้สึกดีค่ะ
โดนศอกแล้วครับนี่ ปั๊บ เออตีนยันไปไหนได้ทีบละทีบยังไม่
ทุกคนในบ้านชกมวยหมดหรือเปล่าคะ
แฟนไม่ชก
แนะนำเรื่องการใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกช่วยชาวบ้านได้เยอะ
สอนวิธีแปรงฟันใช้ไหมขัดฟันถ้าถามว่าไม่มีใครมาเน้นอะไรอย่างนี้เราก็ปล่อยปละละเลย
ก็บอกให้แปรงฟันก่อนนอนข้างในข้างนอกแล้วก็แปรงขึ้นแปรงลงหนวดเหงือก
เรียลลิตี้มากครับตั้งแต่วันแรกจนจนวันสุดท้ายเลยฮะ
เป็นหมู่บ้านที่ดีแล้วเราก็อยากกลับมาเยี่ยมเขาอีก
จะมาทุกกิจกรรมที่สมิติเวชจัด
อยากจะมาอีกอะค่ะที่นี่
เริ่มคุ้นเคยมากขึ้น
เนี่ยเราสามารถทำให้ดีได้
อยากเชิญชวนค่ะปูให้เต็มที่ค่ะ
อยู่นานกว่านี้ก็คงจะมีอะไรทำได้ ช่วยเขาพัฒนาอะไรได้มากกว่านี้อะค่ะ
ทุ่มเทกันเต็มที่อยู่แล้วก็ขอคะแนนพี่ๆด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
น่ารักที่สุด
แล้วเราจะกลับมา
คิดถึงแน่เลยอ่ะ
มีความรู้สึกว่าเหมือนเพิ่งมาถึงเนาะต้องกลับอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs>